กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ สี่ร้อย รูป เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดโมลีโลกยาราม เขตบางกอกใหญ่ กรุงเทพมหานคร ได้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และถวายภัตตาหารเพล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพระธรรมราชานุวัตร เจ้าวาดวัดโมลีโลกยาราม เป็นประธานสงฆ์ นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมกันนี้นายเกรียงศักดิ์บุญประสิทธิ์ อธิบดีกรมการศาสนา ผู้บริหาร เจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมในพิธี นายอิทธิพลคุณปลื้มกล่าวว่ากรมการศาสนากำหนดจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ในส่วนกลางร่วมกับวัดโมลีโลกยาราม จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน สี่ร้อย รูป และร่วมกับวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม จัดพิธีเจริญนวคหายุสมธรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน อันเป็นการส่งเสริมคุณธรรมและเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมที่ดีงาม ให้คงอยู่คู่ประเทศไทย ในส่วนภูมิภาคนั้นได้ร่วมกับสำนักวัฒนธรรมจังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติตามความพร้อมและตามบริบทของแต่ละพื้นที่
พระภิกษุสามเณรเราที่ ที่ได้รับอาราธนา ไม่พระภิกษุสามเณรเราปกติก็นิมนต์ตามหลักนะครับ วันนี้มี